いつだって誰だってそこに立ちたくて間違って嫌だって。
ศตวรรษที่ผ่านมา เกิดรอยแตกร้าวบนผืนฟ้า และดันเจี้ยนก็ปรากฏตัวขึ้น เหล่ามอนสเตอร์เอ่อล้นออกมาจากดันเจี้ยนเหล่านั้น ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ด้วยอาวุธปกติ และมีเพียงสิ่งเดียวที่สามารถเผชิญหน้ากับพวกมันได้ นั่นก็คือ ผู้ที่สามารถปลุกพลังเหนือธรรมชาติภายในตัวพร้อมกับการปรากฏของดันเจี้ยน และมนุษย์ผู้ที่ถูกเลือกเพียงไม่กี่คน ผู้ตื่นพลัง ต้องขอบคุณพลังของพวกเขาที่ทำให้โลกที่ปั่นป่วนกลับสู่เสถียรภาพ ในขณะที่มอนสเตอร์มานาและอารยธรรมใหม่เริ่มมีบทบาทขึ้น ผู้ตื่นพลังบางคนก็ได้กลายเป็นฮันเตอร์ ซึ่งงานของพวกเขาก็คือการกำจัดมอนสเตอร์ ทศวรรษต่อมา มีฮันเตอร์มากมาย หา ฮะ ทันทีที่กลไกเบื้องหลังของผู้ตื่นพลังถูกค้นพบ มีความเป็นไปได้ที่จะตื่นขึ้นโดยธรรมชาติ ใครๆก็สามารถเป็นผู้ตื่นพลังได้ ตราบใดที่พวกเขามีเงิน
อ่อนด้อยที่ไร้ตัวตนและไร้ความมั่นใจ ตอนนี้เขากลายเป็น
<laughs>
ผู้ตื่นพลังสุดเจ๋งที่พร้อมแสดงตนอยู่เสมอ
แน่นอนว่าจำนวนของผู้ที่อยากเป็นฮันเตอร์จึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณก็ด้วย ใช่ ฉันก็ด้วย และด้วยเหตุนี้ยุคสมัยอันยิ่งใหญ่ของฮันเตอร์จึงเกิดขึ้น ภายหลังการดิ้นรนกับปัญหารัฐบาลก็ได้จัดการทดสอบโปรฮันเตอร์ขึ้นมา และจำกัดเฉพาะผู้ที่ผ่านการทดสอบเพื่อเป็นฮันเตอร์เท่านั้น แน่นอนว่าสถาบันที่ช่วยเตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบฮันเตอร์ก็ผุดขึ้นมา ฝึกฝนทางกายภาพ และให้ข้อมูลการล่าต่างๆ และสุดท้ายสถาบันเอกชน สอนทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเป็นฮันเตอร์ก่อตั้งขึ้น ในนามสถาบันฮันเตอร์
ทำไม ทำไมถึงได้มีมนุษย์อย่างเจ้าอยู่ได้ ข้าขอปฏิเสธ
เพื่อที่จะกลายเป็นฮันเตอร์ ตอนนี้ผู้คนจึงต้องเข้าร่วมสถาบันฮันเตอร์ สสถาบันที่ฉันจะเข้าร่วม หมัดแห่งสวรรค์ หากคุณสามารถแบกรับหมัดได้ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนมันได้เช่นกัน อาจารย์แฮรัส ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าตาย อาจารย์โฮวาถัว เมื่อท่านได้เรียนรู้มานา ท่านจะมองโลกอาจารย์เมอร์ลิน รวดเร็วกว่าใครแตกต่างจากทุกคนมาวิ่งด้วยความเร็วแสงกันเถอะ อาจารย์ทีเอฟี่ ช่วงเวลาที่จิตใจของท่านพังทลาย ความสามารถทางกายภาพเป็นไรมากไปกว่าเศษซากได้อีก พระพุทธเจ้าสิทธัตถะ โค่นล้มดาวจากเดวโลกา จากหนึ่งในสามของเจ้าหน้าที่อุกกาบาตสวรรค์ยอดนักปราชญ์ อยู่ในมิติที่แตกต่างจากสถาบันอื่นโดยสิ้นเชิง จะเรียนอะไรดีนะ
ท่านต้องการลงทะเบียนเพื่อเข้ารับฟังคำบรรยาย ใช่ ไม่ เริ่มการบรรยาย ขอบคุณที่ใช้บริการ สถาบันข้ามมิติ